ก็วันนี้พี่มากับฟูลิเวอร์พูลนะครับทุกคนกับมื้อนี้นะครับมันสีเตะกับเรือดำน้ำสีเหลืองไหมทุกคนอุ้ยอุ้ยพันหกว่ะ โอ้ ปาด ปืด ปาดโอ้ เฮ้ย เหมือนมึงนัดกูมานะเฮ้เอาบยานเว้ยทีมลิเวอร์มื้อนี้ต้องเข้ารอบครับทุกคน เอาเปิดมาจังหวะนี้เอาวีเอล่าโอ้ เอาจังหวะนี้ตอเลสยังไงตอเลสวิ่งแล้วจังหวะนี้เอ้ยตอเลสวิ่งแล้วยิงหนึ่งหนึ่งเอา เอา กราบสวัสดีเด้อทุกคนอยู่กับผมสันติโนหนึ่งเด้อทุกคนมื้อนี้กาบ่มีอย่างมากนะครับมื้อนี้ผมสีมาลงแรกนะครับก็วันนี้พี่มากับฟูลิเวอร์พูลนะครับทุกคนกับมื้อนี้นะครับมันสีเตะกับเรือดำน้ำสีเหลืองไหมทุกคนกาบ่ฮู้ว่ามันสีชนะหรือเปล่านะครับกะมื้อนี้นะครับผมก็ได้มาฟูทีมลิเวอร์เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือกับมีบะครบคือเก่านะครับนักเตะมีไม่ครบนะทุกคนก็มีมาราโดน่าแบ็คแฮมละกะมูแบบกูตัวเอ็มปะแป๊บมื้อนี้ไหมเข้ามาเสริมนะครับทุกคนก็คือมันบ่ครบเด้อทุกคน กามื้อนี้นะครับกาบ่มีหยังมากกลับไปเบิ่งกันโลดมาเบิ่งในแหล่งกันเลยนะครับทุกคน สิรอดบ่ดอทีมโอ้ลิเวอร์แหม กองหลังมันก็บ่ได้เก่งมากเด้อทุกคนอุ้ยอุ้ยพันหกว่ะ โอ้โหจังสี่นะแม่ทุกคน อ่ะโอเคทีมเฮากับประมาณนี้ละกันโอ้โห เอ็มปะแป๊บมันฟิตว่ะเฮ้ยแต่ว่าโกเฮาโอ้โหต้องเปลี่ยนครับทุกคนประมาทบ่ได้ครับโกเฮาต้องเปลี่ยนนะครับทุกคน อ่ะ โอ้ ปาด ปืด ปาดโอ้ เฮ้ย เหมือนมึงนัดกูมานะเฮ้โอ้โหแม่งทีมไอคอนยังสวยครับทุกคน เฮ้ยสิสูได้บ่เนี่ย โอเคนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ฝากมาเบิ่งในเกมกันเลยนะครับทุกคนกะบ่เว้ามากเด้อ สิแพ้ชนะกะสร้างแมงโหลดไปครับทุกคนบ่ยานเว้ย อ่ะลุมเบดิเก้ครับ ไปครับเนมาครับจังหวะนี้เอาเนมาสลอเดวี่ครับส่งมาเนมาเนมาจังหวะนี้เอ้ย เออโอเค เข้ามือครับจังหวะนั้นน่ะ อ่ะโดลานินโยส่งมากะกะกะโอ้โหมาดูว่ะเฮ้ยมันมาดูว่ะทุกคนเอา มาดูว่ะเออมักเลยเด้แบบเนี้ยเอาไปครับทุกคนเฮนดิสันนะครับอลองโซ เอาส่งมาครับ จังหวะนี้เจอดากส่งมาแล้วก็โอ้โหโฟเมโนบ่ได้ครับ อ่าลูมิติเก้ อ่าโอเคมาติปได้นะครับส่งมาโรเบอร์สันนะครับส่งมาอัดลองโซ่นะครับเอาอาคันทาร่านะครับเจอดักส่งมาจังหวะนี้เฮ้ย โอ้โหไม่ติดกาก้าว่ะทุกคนกะใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์พี่หน่อยเด้อแล้วก็ใครที่กำลังมองหาดีนะครับก็ทักเข้าไปในเพจพี่ได้เลยนะก็มีขายเยอะมากหลักร้อยจนหลักพันนะเออ จังหวะนี้เมสซี่เปิดเข้ามายิงโอ้โหแม่งมันมาดูว่ะเฮ้ย มาดูว่ะ โอ้โหแม่ง เฮ้ยแต่ว่า ทีมไอคอนของเขาแม้ที่ผมอยากได้ที่สุดก็คือเดวี่เด้อทุกคน เดวี่เนี่ยผมโคตรอยากได้เลยนะครับเดวี่ร้อยหนึ่งนะไอคอนเนี่ย โอ้โหจักมันสิมาตอนไหนพวกเนี่ยผมโคตรอยากให้มันมาเลยนะครับทุกคน เอาจังหวะนี้ลูเบดิเก้โอ้โหแม่งมึงมาดูแถววะ มาดูว่าแม่งทีมไอคอนสวยพร้อม เอาบยานเว้ยทีมริเวอร์มื้อนี้ต้องเข้ารอบครับทุกคน เอาเปิดมาจังหวะนี้เอาวีเอล่าโอ้ ฮ่า โดนก้อนแล้วครับทุกคน เอา มาดุสิบหายเลยแต่ว่ายังไงครับแฟนมาโดตอเลสเปิดเข้ามาจังหวะนี้อาคาทาร่ายิงโอ้โหยิงมาได้วะจังหวะนี้จะ โอ้โหอีหยังนะฟาวเตี่ย โอ้โหฟาวอ่ะทุกคน โอ้โห กามือนี้นะครับผมคิดว่าริเวอร์จะชนะเรือดำน้ำสีเหลืองได้เด้อทุกคนแต่ว่ากับประมาทว่าได้นะครับทุกคน แม่งล้มบาเยิร์นมาแล้วโอ้โหบ่ธรรมดาเด้อบอกแฮะ แต่ว่ากะเออเจอกับหงนะเว้ยหงก็คือหงอ่ะ อ่ะกะมื้อนี้นะครับกะอาจจะอาจจะอยู่เบิ้งคือเก่านะครับทุกคนกับมื้อคืนผมกับเบิ้งนะครับมาดริดแหมอุตส่าห์เชียร์มาดริดแม่งแพ้ซ้ำ แต่กันยังดีนะครับยังบ่ขาดเท่าใดเด้อยังมีโอกาสเสมอได้อยู่นะ เอาไปครับปีเตอร์เซกเด้อ กะผม ผมว่าถ้าแมนซิตี้ไปแข่งกับลิเวอร์พูลเนี่ยในยูยูฟ่านะทุกคนผมว่าบ่ค่อยน่าเบิ่งนะครับทุกคน ทุกคนว่าคือผมวะผมว่าต้องมาดริดกับลิเวอร์พูลครับเพราะว่ามันเคยแบบมีแผลกันมาครับทุกคนเออนั่นแหละ คันแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลอ่ะเบิ่งบ่อยแล้วนะครับทุกคนอยากเบิ่งมาดริดกับลิเวอร์พูลมากกว่าเด้น่าจะมันกว่าเด้เออ อีกทีมนึงก็อยากล้างแค้นอยู่เด้ไปครับไปครับตอเลสโอ้โหแม่งมัวแต่เว้านะครับทุกคน เอาจังหวะนี้โอ้โหบ่ได้ คันจมดูกับขออภัยแน่เด้อก็อยากเบิ่งอีหลีครับมาดริดกับอ่าลิเวอร์ไหม แมนซิตี้กับอ่าลิเวอร์บ่ต้องนะครับเบิ่งบ่อยแล้วเอาเอาจังหวะนี้เอาอย่านะอย่านะเอาอย่านะลุงเบติเก้เอาจังหวะนี้โอ้โหเกือบแล้วกู โอ้โหทุกคนเกือบแล้ว เฮ้ย กาตอนนี้สี่สิบสามนาทีแล้วเด้อเอาจังหวะนี้อุ้ยเกือบเอา อ่ะโอเคครับกาก้า ส่งมาจังหวะนี้ลูเมติเก้ลูเมติเก้ยิงโอ้โหแมงมันมาดูว่ะทุกคน โอ้ยผมสิชนะบ่เนาะมื้อนี้แหมกับทีมไอคอนพร้อมเด้อ โอ้ย ทีมสวยนะครับทุกคน สวยกว่าทีมผมอ่ะเออ โอ้โห สิชนะบ่เนาะมื้อนี้แหม งั้นเข้ามาเบิ่งเครื่องหลังนะครับว่าผมสิตีเสมอได้หรือเปล่านะครับกับทีมไอคอนกับลิเวอร์พูลเด้อทุกคนกันนั่นแหละนะครับกับลิเวอร์พูลกับเป็นรองเขายังหลายเลยเด้อ แต่ว่ากะสิสู้สุดชีวิตครับทุกคน เอา อ่าซาบี้อาลองโซ อ่ะโรเบนสันนะครับเอาเยียกว่าดิยะโอ้โห ใจออกเองครับ เอาเอา โอ้โห โอเคครับจังหวะนี้เจอดากได้โฟเมโนส่งมาครับจังหวะนี้ โหแต่ว่ากติดว่ะแต่ว่าโฟเมโนแก้ตัวได้เด้อ เดนิสันส่งมาโอ้โหบ่บ่ฮอดว่ะ เอาได้ว่าจังหวะนี้โอ้โหบ่ได้เอาแต่ว่าเขาเตะออกเตะออกหลังว่าสั้น มาเด้อ ขอใส่ลูกสูตรนะเด้อทุกคน กาลูกสูตรนี่กาผมใส่บ่อยนะครับแต่ว่ามันก็ได้แน่บ่ได้แน่เด้อทุกคนครับเปิดเข้าไปโอ้โหบ่ได้ว่ะจังหวะนี้อ่ะลองโซ่มาจังหวะนี้เจอดัก เอา โอ้โหโอ้ย โอ้โหแม่งมันแข็งว่ะทุกคน เฮ้ยโอ้แม่นะ เฮ้ย เขาสิสวนแล้วบัดนี้เอาเนี่ยมาจังไหนเนมาจังไหนนี่เลยอ๋อเอา จังไหนครับ เอา โซเคมเบลส่งมาเดวี่นะครับ แม่งโคตรอยากได้เลยเดวี่แบบโอ้โห อยากได้สิเป่งเลย เอาโดลานิโยครับ โดลานิโยส่งมาลูบิติเก้จังหวะนี้ยิงอีกแล้วโอ้โหสีฟ้าไปไหนเนาะ เอา ไปครับทุกคนคือเกาเด้อนาทีที่หกสิบแล้วขอแค่เสมอกับพอเราว่ามือนี้เอาทีมไอคอนเด้อกับทีมลิเวอร์นะ กับกองหลังเขาอะสู่เพื่อนบ่ได้นะครับทุกคนกองหน้าเขาเก่งนะครับเบื้องกองหลังผมดิ เอ้ยเปิดมาจังหวะนี้แค่เก้าสิบสาม เก้าสิบสองหนึ่งครับทุกคน เอาอาคันทาร่านะครับทุกคน ส่งไปอลองโซ เอาจังหวะนี้ตอเลสยังไงตอเลสวิ่งแล้วจังหวะนี้เอ้ยตอเลสวิ่งแล้วยิงหนึ่งหนึ่งเอา เอาตีเสมอแล้วครับ ตอเลสครับเป็นมันโดตอเลสโอ้โห เป็นจังไดล่ะครับเอาเอาผับซากับเบบิงเอา เอาจังไดล่ะปัดนี้เปลี่ยนตัวเลยครับเนี่ยครับทุกคนเบื้องกองหลังผมเนี่ยเก้าสิบสี่ เก้าสิบสองโอ้โหมันกัดสู่เพิ่นบ่ได้ดอกของเพิ่นเป็นร้อยไหม ลุมไปดิเก้เมสซี่นี่มาเนี่ยเป็นร้อยว่าสั่นโอ้โหกาก้าพร้อม อ่ะแต่ว่ากับบ่ย่านเลยทุกคน ฮาแลนด์โอ้โหฮาแลนด์มาว่ะเอ้ยตัวนี้มันน่ากลัววะ เอา เนมาครับเนมา ยังไงครับ เอาเดวี่เดวี่ยังไงส่งมาเนมาเนมาจังหวะนี้ส่งให้เดวี่เดวี่จะเปิดได้ปะ เปิดมาจังหวะนี้
Nope.
โอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยชิบหายแล้วเกือบ โอ้ย เมสซี่เมสซี่ส่งมาจังหวะนี้ออกโอ้โหเกือบแล้วกลัว กายคลิปนี้นะครับมีคำหยาบมีอย่างกับขออภัยแน่เด้อกับเบื้องตามอารมณ์เกมหลักกันนะครับทุกคนก็ดูด้วยความบันเทิงนะเออซ้ำนั่นเลย ความบันเทิงเนี่ย เอาไปครับโอ้โหแบกตึงมา โอเคเลยเอ็มปาแป๊บยังไงครับเอ็มปาแป๊บไปครับตอนเลสส่งมาเอ้ย จังหวะนี้โอ้โหบัวพานโอ้โห นี่มาครับ ส่งมาฮาแลนด์ยังไงครับฮาแลนด์ส่งมาครับเมสซี่จังหวะนี้โยนครับเอา เอาเขาได้ครับจังหวะนี้เขาสิสวนเนี่ยไปครับเอ็มปาแป๊บส่งมาตอเลสเอ็มปาแป๊บ ยังไงครับ โอ้โหบอพาน เฮ้ยนั่นนอนเวลามันสิเบิดแล้วโอ้โห ขอได้สักลูกนึงเนี่ยโอ้โห โอ้โหติดเวลาครับเมสซี่เอาเอา โอ้โหทุกคน เฮ้ยจานะจานะจานะฮะละจานะกุตัว
Nope.
โอ้โห เกือบแล้วโอ้โหแม่งเขายิงออกเองว่ะทุกคนโอ้โห เกือบแล้วกลัวหน้าที่บาปเกือบแล้วโอ้โห ใช่ขั้นเข่าดิจบเลยได้ลิเวอร์พูลนี่แหม <laughs> เอามาติดครับทุกคนเอาจังไหนล่ะบัดเนี่ย ไปคำหัวตกแล้ว อาอาโนโอ้โหบ่ได้ว่ะทุกคนยานะ เดวิ แบ็คแฮม อ่ะจังหวะนี้จังไหนล่ะครับจังหวะนี้ฮาแลนด์นี่เหลียวนี่เหลียวเอาเบิดเวลาเลยบ่ โอ้โหเบิดเลยครับทุกคน กายังดีนะครับที่เขายันเสมอได้นะครับทุกคนก็คือทีมเขาโคตรโหดเลยเด้อ เบิ้งนี่ยิงเป็นเก้าโอ้โหยิงเก้าลูกเลยนะ โอ้โหดีนะที่ยันเสมอได้อะเออกายคลิปนี้บ่มีอย่างมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์พี่หน่อยเด้อละกาเออแค่นั้นแหละนะครับเจอกันคลิปหน้าละกันนะครับบ๊ายบายเออไปแล้ว